สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่นะครับ Arm Steam Sale ครับและตอนนี้คุณอยู่กับ Arm ครับกับเกมที่มีชื่อว่า Romance of Three Kingdom ภาค สิบสี่ นะครับหรือว่าเกมสามก๊กภาค สิบสี่ นะครับ ผมจะเข้าประเด็นเลยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการยกทัพนะครับ โอเคยกทัพมีความสำคัญมากเพราะถ้าเราไม่ยกทัพเราก็จะบุกชิงเมืองไม่ได้ถูกใช่ไหม วิธีการยกทัพครับกดไปที่ตัวเมืองครับแล้วก็กดคำว่า march นะครับ march ก็คือการเดินทัพนะครับพอเราจะเดินทัพปุ๊บเราก็จะต้องเลือก unit ครับว่าเราจะใช้ใครเป็นคนเดินทัพนะครับผมวิธีเลือกขุนพลที่จะไปเดินทัพเนี่ยเราจะต้องดูนะครับว่าเราจุดมีจุดประสงค์เพื่อที่จะทำอะไรนะครับถ้าจะใช้เขาเพื่อที่จะโจมตีนะครับฟาดฟันนะเราดูพลังสองค่านี้เป็นหลักนะครับ leadership กับ strength นะครับถ้าเราจะใช้ไปเพื่อใช้อุบายหรือใช้วางแผนนะครับทำให้ศัตรูมึนงงนะครับดู leadership กับดู intelligence นะครับแต่หลักๆแล้วให้ดู leader ครับ leadership ครับคือเป็นภาวะความเป็นผู้นำนะครับในการนำทัพนะครับผมเลือกใช้งานให้เหมาะสมก็แล้วกันนะครับโอเคสมมุติว่าผมใช้เล่าปี่ยกทัพนะครับผม อันนี้นะครับเป็นพลังการเดินครับ maneuver คือการเดิน assault พลังโจมตีต่อ unit นะครับนอกเมืองนะสมมุติเขายกทัพมาตีเราก็นี่ก็คือพลังโจมตีของเรานะครับ Defense ก็คือพลังป้องกันของเล่าปี่นะครับแล้วก็ Siege ก็คือพลังโจมตี คนในเมืองนะครับ Demolish พลังโจมตีต่อกำแพงนะครับยิ่งใช้คนมากพลังมันก็จะยิ่งเพิ่มนะครับผมถ้าเอาให้เห็นชัดเจนเราใช้เป็นแม่ทัพกวนอูดีกว่านะครับ สมมุติเรายิ่งใช้มากเห็นไหมครับพลังจะยิ่งเพิ่มอยู่ที่ปริมาณคน นะครับยิ่งใช้มากเท่าไหร่พลังมันก็ยิ่งเพิ่มเท่านั้นเสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยการเดินทัพเนี่ยมันก็จะมีเดินทัพหลายรูปแบบนะครับตรง formation นะ ก็จะเข้ามาดูกันที่ตรงนี้นะครับ formation จะมีทั้งหมดสิบอันนะครับผม แต่ละอันนะครับมีความแตกต่างกันนะฮะ Fish เนี่ยเป็นการตั้งกระบวนทัพได้ทั้งรับแล้วก็ทั้งรุกนะครับผม Arrow จะเน้นไปเอ่อเป็นการโจมตีนะครับโจมตี unit จะโจมตีแรงมากนะครับเดี๋ยวผมไปดูเป็นทีละอันเลย Fish นะครับดูจากค่าพลังเห็นไหมดูจากรูปกราฟตรงนี้ทั้งรับทั้งรุกมันจะประมาณกันนะครับ พอมาเป็น Arrow Arrow นะครับ Arrow เนี่ย Maneuver จะเพิ่มขึ้นคือการเดินเพิ่มขึ้นและพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาเป็น Goose Goose คืออะไร Goose คือ ยิงธนูครับ เอาไว้ใช้โจมตีเป็นห่างระยะครับรักษาระยะก็คือ จากปกติเนี่ยจะ unit จะต้องยืนอยู่ติดกันใช่ไหมครับแต่พอเราใช้ Goose เนี่ยปุ๊บห่างกันมันก็จะใช้ธนูยิงนะครับผม ต่อมาก็เป็นริง ริงเนี่ยจะเป็นกระบวนทัพที่เอาไว้ใช้ตั้งรับเห็นไหมฮะจะ defense จะเยอะมากเดินได้ช้านะครับผมพลังโจมตีน้อย อันนี้เอาไว้ยันนะครับ เป็นเหมือนกับใช้เป็นโล่เอาไว้บล็อกนะครับผม เพื่อที่จะทำให้ข้าศึกจะต้องใช้เวลานานมากในการตีแตกนะครับ เพื่อนๆ คนไหนนะครับ อยากจะ adapt ใช้ยังไงก็ได้แล้วแต่เลย อาจจะใช้ริงนะครับ ไปยืนข้างหน้าใช่ไหม แล้วเราก็ใช้กูสที่เป็นธนูไปยืนข้างหลังริงนะครับ เพื่อที่จะ ใช้เขาเรียกว่าอะไรให้มีทัพหนึ่งต้านและอีกทัพหนึ่งก็ยิงธนูเสริม นะครับ หรือจะใช้ริงเพื่อจะยืนยันไปนานๆก็ได้ จนกว่าจะมีเพื่อน unit เพื่อนนะครับมาเสริมทัพเราอย่างนี้ก็ได้นะครับ ต้องไป adapt ใช้เอานะครับผมเครน เครนเป็นการเดินยึดพื้นที่นะครับ เครนเนี่ยจะมี เวลาเดินเนี่ยมันจะมีตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือ สาม ช่อง ห้า ช่อง เนี่ยปกติถ้าเกิดเราใช้คนน้อยนะครับผมเวลาการเดินอย่างเงี้ยมันจะขึ้นมาแค่ช่องเดียว สาม ห้า นะครับ ความสำคัญของมันคือเวลาเดินกินพื้นที่อะครับเพื่อที่จะยึดพื้นที่ของเราอ่ะเช่นแบบเราอยากจะยึดพื้นที่ตรงนี้ครับผมที่มันเป็นสีตรงนี้เห็นไหมตรงเนี้ย ถ้าเราเลือกแค่หนึ่งช่องเวลาเดินมันก็จะขึ้นสีเขียวแค่ช่องเดียวครับสามช่องก็เป็นสามช่องห้าช่องมันก็จะเดินทีหนึ่งเป็นห้าช่องนะครับเอาไว้ใช้เดินกินพื้นที่ต่อมาเป็น Snake Snake เนี่ยจะไว้ใช้เดินเป็นแบบว่า ช่องแคบทางด้านภูเขา นะครับพวกที่เป็นช่องแคบอย่างเงี้ย เหมือนเป็นการวางแถวตอนลึกครับจะทำให้เดินตามช่องแคบได้ไวขึ้นมากเหมาะกับการเดินเพื่อที่จะลัดเลาะนะครับไปตามช่องภูเขา นะครับแต่พลังโจมตีกับพลังตั้งรับก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ตามนี้ของมันต่อมาก็จะเป็น O O เนี่ยเหมือนกับเอาไว้เดินจะเดินไวมากนะครับเดินไวมากผมจะใช้เนี้ยไว้เดินชิงเมืองพื้นที่เนี้ย นะครับเมืองพื้นที่พวกเนี้ยผมจะใช้ O อย่างเงี้ยเพื่อเดิน ครับค่า maneuver เนี้ยมันจะเยอะมากเห็นไหมครับ maneuver จะเยอะมาก ครับแล้วก็ tower เผอิญในทัพเราปีไม่มีนะครับ tower เป็นหอคอยธนูครับ ram ram ก็คือ รถทำลายกำแพงครับผมเราจะเน้นไว้ใช้ทำลายกำแพงจะทำลายกำแพงไวมากนะครับ แล้วต่อมาอีกอันอันสุดท้ายเป็น catapult catapult ก็คือเครื่องยิงหิน เครื่องยิงหินไอเครื่องยิงหินเนี่ยค่า demolish กับค่า seize เนี่ยก็คือทำลายกำแพงกับทำลายคนในเมืองเนี่ยจะประมาณกัน ส่วนไอ้เจ้า tower เนี่ย tower เนี่ยมันจะค่า seize เนี่ยมันจะเยอะนะครับเอาไว้ยิงคนในเมืองนั่นเองนะครับหอคอยธนูโอเคประมาณนี้ครับ อ่าต่อมา เรื่อง Tactic เลือกความสามารถเอาไว้ไปใช้โจมตีนะครับ ว่าจะใช้อะไร เดี๋ยวอันนี้ผมจะทำคลิปไว้แยกอีกอันนะครับ อันนี้เยอะมาก เยอะมากจริงๆ เรื่องถัดมาในการเดินทัพก็จะมีเรื่องของพื้นที่นะพื้นที่ต่างๆนะครับ อ่ะ เรามาดูกัน อันแรกครับไฮเวย์เส้นทางปกติครับ เส้นทางปกติพวกนี้นะครับผมจะเห็นมุมขวาล่างตรงนี้นะฮะ มันจะมีมุมขวาล่างให้ดูนะครับผมที่เป็นรูปไฟกับรูปเท้านะครับ รูปไฟถ้าถ้าตรงนี้ขึ้นเป็นวงกลมวงเดียวก็คือถือว่าใช้ได้ ถ้าเป็นวงกลมสองวงก็คือดีมากนะฮะ อย่างเช่นถ้าอันนี้มีเท้าแล้วเป็นวงกลมสองอันก็คือจะสามารถเดินได้คล่องเดินได้สะดวกมาก ส่วนพื้นที่นี้ flat นะครับ พื้นที่ flat เนี่ยจะเดินได้ปกติเอ่อเดินได้ถือว่าดีนะครับ จุดไฟได้นะครับ ต่อมาเป็นพื้นที่ป่านะครับ wood wood นี่จะเดินยากขึ้นมาหน่อย ถ้าเวลาเดินยากเนี่ยสัญลักษณ์มันจะขึ้นกลายมาเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ แต่ว่าการเผาเนี่ยจะง่ายขึ้นก็คือการจุดไฟเนี่ยจะง่ายขึ้นนะครับ เอาไว้วางอุบายได้ถัดมาก็จะเป็นภูเขานะครับอ่า mountain pass mountain pass ก็คือช่องช่องแคบทางด้านภูเขาแล้ว ก็จะขึ้นมาเป็นสามเหลี่ยมสองอันนะครับ คือมันจะเดินทางยากลำบากนะครับ แล้วพอมาเป็น mountain นะครับ ตรง mountain นี่จะจุดไฟง่าย แต่ว่าจะเดินยากขึ้นมาแล้ว พื้นที่ swamp นะครับ swamp นะครับ จะเป็นสีแบบคล้ำๆอย่างเงี้ย swamp ก็คือเป็นเหมือนเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นโคลนนะครับ เป็นโคลนก็จะเดินยากก็จะทำให้ unit เดินช้าลงนะครับ river ก็คือคูน้ำเล็กๆพวกนี้นะครับ river นี่ก็จะไม่สามารถจุดไฟได้ เดินได้ช้าหน่อยนะครับ นึกภาพตามจริงเนาะ แล้วก็ large river large river ก็คือเป็นแม่น้ำนะครับ อันนี้ unit เราจะเปลี่ยนมาเป็นเรือนะครับ ใช้ไฟเผาไม่ได้แล้วนะ ตรงนี้โจมตีด้วยไฟไม่ได้ sand จะเดินได้โอเค แต่จุดไฟยากนะครับ poison swamp นะครับ โคลนพิษนะครับ เวลา unit เดินพลังชีวิตจะลดนะครับ dense forest ก็คือป่า ป่าทึบนะครับ จุดไฟติดง่ายมากครับผม เดินยากนะครับ ประมาณนี้ถ้าผมข้ามอะไรยังไงไปทักท้วงผมด้วยแล้วกันเนาะ หลักๆแล้วพื้นที่นะครับ ดูตรงรูปไฟกับตรงรูปเท้านั่นแหละครับ เราก็จะได้เข้าใจนะครับผม แล้วก็เราก็เราก็จะใช้ภูมิประเทศนั้นน่ะในการตั้งรับหรือว่าจะรุกนะครับ วางแผนเราก็ต้องดูนะครับ เราก็ต้องคิดดีๆหน่อยว่าจะต้องทำยังไง เอาละต่อมาก็เรื่องของ ลิงก์โอเค ลิงก์เนี่ยก็คือสัมพันธ์ครับ เหมือนกับว่าขุนพลคนนี้สามารถทำงานได้ดีกับใคร นะสังเกตวิธีการนะครับ ก็คือสมมุติว่าเราไปคลิกที่เล่าปี่ เล่าปี่เวลาเดินทัพเนี่ย ถ้าเป็นรูปดาวนี่ก็คือสุดยอดเลย นะครับ นี่กับเตียวหุยก็คือเป็นสามพี่น้องเห็นไหม ขึ้นเป็นรูปดาวคือเวลาเขาไปต่อสู้ด้วยกันเนี่ยจะ unit นะจะช่วยกันสู้รบได้แบบดีมากนะครับ จูล่งเป็นรูปวงกลมวงกลมนะครับ ก็ถือว่า ช่วยเหลือกันได้ดีเลยนะครับ เรามาดูที่กวนอู กวนอูกับคนนี้ไม่ถูกกันเห็นไหม เวลาเดินทัพเขาจะไม่ชอบกัน แล้วเขาจะทำงานกันเป็นทีมไม่ค่อยดี trait เนี่ยคือนิสัยของ ผมเรียกว่าเป็นนิสัยดีไหม เป็นความพิเศษของขุนพลแล้วกัน นะฮะ ความพิเศษของขุนพลเนี่ยมีเยอะมาก เดี๋ยวไว้ว่างๆผมจะแปลให้ นะครับ มันมีเยอะมากจริงๆ ต่อมานี่ก็จะเป็นภาพตัวอย่างนะครับ เวลายกทัพมาตีกันนะครับ เห็นไหมมันก็เสียงดังมาก เวลาเราซูมเข้ามาดูใกล้ๆ มาให้ดูตรงนี้เพราะผมอยากให้ดูตอนที่เขาดูเอลกัน อ่า ภาพนี้ก็คือเป็นการใช้ความสามารถพิเศษของตัวละครนะครับ เวลาจะดูก็คือดูตรงชาร์จนะครับ ว่าเราจะใช้ท่าไหนได้ เราก็จะดูชาร์จตรงซ้ายมือนะครับ อ่า อันนี้ก็คือ การดวลกันนะครับผมก็จะขึ้นชื่อว่าเตียวหุยจากนะฮะ เอ่อ จกกนะครับผมสู้กับตัวนี้จากทัพนี้ อ่า โอเค แล้วภาพก็จะตัดมานะครับ เป็นฉากดวลกันนะครับ แล้วให้ดูพลัง
張飛、ここにありってな。震えてないで出てこい。
อันนี้คือตกม้าเลยนะฮะ ปกติ อืม ต้องฟันห้ากระบวนนะ อันนี้คือตายด้วยนะครับ Kill in action นะครับ ว้าว ได้ดูของดีนะคุณผู้ชม อีกอย่างหนึ่งครับ เวลา นะฮะ เราจะ unit เราเราไม่อยากจะให้เดินแล้ว เราสามารถกด cancel march ตรงนี้ได้นะครับ เราก็จะคลิกไปที่ตัว unit ตัว unit ก็จะไม่เดินนะฮะ status ที่เห็นตรงนี้คือ provoke นะครับ provoke จะถอยไม่ได้ นะครับ ขึ้นตรงนี้คือขึ้นว่า provoke นะ จะเป็นรูปนี้ ฮะ ก็คือถอยไม่ได้ ตอนนี้ unit เหมือนโดนยั่วยุ provoke แปลว่าการยั่วยุนะครับ เหมือนกับตอนนี้ก็โกรธนะฮะ ต่อมา status ครับที่ขึ้นนะครับ condition นะครับที่เป็นรูปกลมๆนะครับผม อันนี้คือ confuse ครับผม ถ้าผมคาดไม่ผิดนะ confuse เนี่ยคือ ตัว unit เนี่ยจะไม่สามารถสั่งการได้นะครับผม ส่วน restrain เนี่ยคือจะ เหมือนโดนเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย restrain จะเป็นรูปเหมือนแบบเป็นโซ่อย่างเงี้ยครับล็อกอย่างเงี้ย แบบว่าไม่สามารถขยับไปไหนได้นะครับ ก็คือเหมือนกับเอ่อถ้าเป็น restrain จะเดินไม่ได้นะ แล้วถ้าเกิดเป็น confuse ก็คือจะงงกับเรื่องคำสั่ง อีกอย่างที่สำคัญนะครับคือเวลาเราเดินนะครับ เราต้องดูดีๆนะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ unit ของเราขึ้น ขึ้นเป็น confuse นะครับ สั่งการอะไรจะจะไม่ได้นะครับผม แล้วก็ที่ขึ้นสีแดงๆเป็นรูปคล้ายๆใบไม้ก็คือตอนนี้ทัพขาดเสบียงเพราะว่าอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าสังเกตนะครับ พื้นที่สีเขียวนะฮะลากไปจนถึง unit ของเล่าฮองนะครับผมถูกตัดไปเป็นพื้นที่สีเหลือง เพราะฉะนั้นมันก็มีเทคนิคนี้ด้วยคือการเดินตัดเดินตัดถนนพวกนี้นะครับผม ให้เป็นพื้นที่ที่ขาดกัน สมมุติถ้าสีเขียวผมไปไม่ถึงเนี้ย unit นะฮะจะเกิดการมึนงงครับ confuse แล้วก็จะขาดอาหารนะครับผมทำให้สามารถไม่สามารถโจมตีได้ทำอะไรก็ไม่ได้นะฮะก็คือตายฟรีๆนั่นเอง นะครับ อันนี้เป็นการดวลกันครับ อุยเอียนกับ เอ่อบุญทิวเปล่าวะงานเหลียง
義援を殺す。
อันนี้บุญทิว ถ้าเวนชูก็คือบุญทิว
この文集に勝てると思うな。
งานเอ่ออุยเอียนกับ บุญทิว ฮะ เวลาต่อสู้กันทั้งหมดนะครับผมจะต่อสู้กันทั้งหมดห้ากระบวน ห้ากระบวนท่าแล้วกันนะ ผมใช้เป็นอย่างนั้น ถ้าแพ้ นะครับ ถ้าใครแพ้นะครับ ขวัญกำลังใจจะตกเห็นไหม ลดไปแบบฮวบมาก แล้วถ้าเกิดว่า ขวัญกำลังใจตรงนี้หมดเมื่อไหร่นะครับ ทัพเนี้ยไม่ว่าจะมีกี่หมื่นคนก็คือจะพัง เพราะฉะนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วสำคัญมากนะครับ ตรงที่เนี้ย ดวลกันค่า status ที่เป็น strength เลยสำคัญมากนะครับ โอเค ทางด้านขวามือนะครับ เวลาเราคลิกที่ unit เวลาเราออกไปรบแล้วนะ ด้านขวามือมันจะมีคำสั่งขึ้นมาครับเป็น สี่ หัวข้อนะครับ เป็น enemy contact retreat pursuit post command นะครับ enemy contact ก็คือเมื่อเจอศัตรูเมื่อไหร่นะครับ ให้เข้าโจมตีทันทีเลยไหมนะฮะ ignore คือไม่ อันนี้ก็คือโจมตีเลย retreat ก็คือ สามารถถอด <coughs> สามารถถอยได้ไหม นะครับผม อ่า pursuit คือการไล่ตามตีนะครับ สมมุติว่าศัตรูกำลังถอยอย่างเงี้ยปุ๊บ เรารู้สึกอยากไล่ตามตี นะฮะ เราก็กด allow ปล่อยให้เขาบุกไปเลยตามตีนะครับ post command ก็คือเมื่อเสร็จสิ้น นะครับคำสั่งแล้วเนี่ยสามารถถอนทัพกลับมาที่ ฐานทัพเลยได้ไหมนะครับ ถ้าเกิดกด retreat ก็คือได้ครับ wait ก็คือให้ยืนรอตรงนั้นนะครับ อีกทั้งเวลาเราจะโจมตีที่ unit นะครับ ก็คือให้เราคลิกนะครับจากตัวแม่ทัพหนึ่งคนนะครับ ไปที่แม่ทัพศัตรูคลิกอีกทีหนึ่งนะครับ จะมี relay นะครับผม relay ก็คือจะสามารถแบบคลิกที่ไปจุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่นะฮะให้เลือกเดินไปตาม map ให้เดินไปตรงไหนก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นคลิกแล้วกดคำว่า advance advance ก็คือให้เดินไปตามจุดนั้นนะฮะ attack ก็คือให้เข้าไปตามโจมตีทันทีนะครับ แล้วก็ fire attack คือการโจมตีด้วยไฟนะครับ ก็คือในพื้นที่นั้นถ้าเกิดว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะจุดไฟติดนะครับ เราก็ควรจะใช้ fire attack นะครับ fire attack สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือศัตรู ทหารก็จะลดไปเรื่อยๆขวัญกำลังใจก็จะลดนะครับ ส่วนคำว่า conquer เนี่ย conquer เนี่ยเหมือนกับว่า ถ้าเราให้เขาเดินใช่ไหมครับเนี่ยสมมุติเราให้เดินในจุดนี้ให้ conquer conquer จุดนี้ เขาก็จะเดินจนพื้นที่ที่เป็นกระพริบตรงวงกระพริบตรงนี้นะฮะทั้งหมดเนี่ย เป็นสีเขียวทั้งหมดก็คือเป็นการยึดพื้นที่นะครับ และเวลาเราจับนะฮะขุนพลได้นะครับ ผมก็จะขึ้นมาตรงนี้ว่ามีให้เลือกจ้างเขาไหมฆ่าปล่อยหรือขังเอาไว้เป็นตัวประกันนะครับ ก็ผมแนะนำนะให้กด employ ก่อนก็ได้จ้างเขาก่อนก็ได้ครับผมแล้วถ้าเกิดว่า ไม่ไหวจริงๆก็คือ detain ก็คือ ขังเขาไว้ก่อนฮะเพื่อให้เขามาประกันตัวนะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการเดินทัพแล้วกันนะครับผม ยังไงถ้ามีอะไร ไม่เข้าใจสงสัยนะครับ ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่รับชมคลิปกันจนจบนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ Arm Steam Sale ครับผมวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ มีคลิปอะไรดีๆ เดี๋ยวรอชมนะครับผมวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ